ไปดูแม่หน่อยสิลูกไป แม่ไม่สบายแล้ว เอาเอาที่วัดไข้วัดไข้ให้แม่หน่อย
อยู่ข้างล่าง
ต้องไปอ่านที่กลางร้านทุกอย่าง
ของเฌอแตมเท่าไหร่อ่ะ
ไม่
อย่าเอาติดนะหักสิลูกทางมัน
สามสิบเจ็ด ไปดูแม่ที่เท่าไหร่ลูกไป
เอ้ยไม่เอาจะแต่จับจับโอ้ยชิบเลยแต่ฉันอ่านเลขไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวพ่อดูให้
เมื่อคืนเฌอแตมตื่นมาคุยกับแม่รู้ป่ะ
แม่ฝันว่าอะไร
ไหนจับเท้าสิร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วหรอร้อนไหม
เน็ตหนึ่งบายบาย
อ่ะขึ้นมาคุยกัน เอา
อยู่รักใช่เหรอจะยังไม่ถึงมานี่
อืม
นะเอ้ย
เออ อ่ะ
ทำไม่ได้
กดไว้กดกด
ที่เสร็จ
ไอ้อีกอันหนึ่งอะสีฟ้าไปไหนอะ
สีฟ้าจะทำสีฟ้าจะทำด้วยลายสีฟ้า
เอามาใส่มือหน่อยมือมันร้อนอะ
ไม่ได้ ฉันต้องทำให้มันเป็น สูงสูง หนึ่งถุงมือก่อนนี่ไงนี่ไง นี่ไง
อืม ตัวแม่ร้อนไหมลูก
นี่ ตั้งสองอัน
ตัวแม่ร้อนไหม
มีมันไม่ร้อนแล้วออกไปได้ เบิร์หน้าผากเลยสิ
โอ๊ยเจ็บ
แย่สบายมากไม่เอา ทิ้ง
เอามาวางไว้แม่กำลังสบายหัวเลย
<laughs> ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้
อืม วัดไข้แม่หน่อยสิแม่มีไข้ปะ
วัดแค่เลยเลย
อืม
วัดแค่เลยเลย อืม
สุดแต่แบบเช็ดเท้าให้หน่อยดีเท้ามันร้อนนะแม่รำคาญ
นี่ไง
สุดแต่ว่าเป็นคุณหมออยู่ไงแม่เป็นคนไข้อ่ะอ๋อติงตองวะเนี่ย
อ้าววัดอย่างนั้น <laughs> วัดงั้นมันก็ใช้ไม่ได้สิลูก
นี่เด้อ
เท่าไหร่อะคะ สามสิบสามจุดหกโห
เขาวัดที่หน้าผากเย็นแล้วอะไม่ร้อนแล้ว
เขาวัดที่หน้าผาก เออแม่เพิ่งเอาผ้าไปแปะไว้ก็เย็นนะสิ
ไหน ก็ต้องเอาแขนมาด้วยสิ
อืม
เอาเปลี่ยนผ้าเลยอ่ะ เท่านี้ไหม
คุณหมอคะ
เอ๊ะ
ร้อนเท้ามากเลยค่ะคุณหมอ เอาผ้าวางตรงนี้อ่ะ
อย่างนี้เลย
วางผ้าก่อนวางผ้าก่อน อ่ะ อืม
บิด
เอออย่างนั้นแหละ เออเย็น
เบอร์ได้แล้ว
ปิดทุกด้านเลยสิ
ปิดทุก
ห่อเป็นถุงมือเลย
อ่าเป็นถุงมือได้เลย อ่ะ อ่ะ อย่างนี้เลย
อืมข้างนี้ด้วย ผ้าอยู่ไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ ไหน
เป็นไหนนี่ไง
อืมทางนี้ โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บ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 เอานี่ไง
โอ้โหให้มันแบนๆก่อนสิ
นี่นะ นี่ไง
โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งสีห่อไว้ก่อนแม่เย็นดีชอบ โอ้ย
โอเคอย่างนี้ก็ได้ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง ทำยังไงฉันก็จะง่วงนอนอยู่แล้วขอหลับกันนะ
อืม เฌอแตมลองลองวัดไข้แม่ใหม่อีกรอบนึงสิได้เท่าไหร่
โอ้ยโอ้ย มันต้องห่างนิดนึง
อืมต้องห่างหน่อยลูก
นี่อันนี้ละ
ได้เท่าไหร่ไหนดูสิ สามสิบหกจุดเก้าเดี๋ยวพ่อวัดหน่อย ได้เท่าไหร่ สามสิบหกจุดหก
ลงแล้ว
ไข้ลงละเฌอแตม เฌอแตมเช็ดตัวนิดเดียวไข้ลงเลยเห็นไหมแม่จะหายแล้ว แม่หายไวๆนะคะ
แม่หายไวๆนะคะ ชีดำกำลังจะทำอะไรกันอยู่รู้เปล่า ทำงาน ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ